วิธีแก้ปัญหาสเกลเพี้ยนในโปรแกรม Blender ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสเกลเพี้ยนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ให้เราดู Object สอง อันนี้นะครับนะ มันเกิดจากการที่พี่โนเนี่ยขยายสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะครับ ไปตามแกน y สีเขียวนะครับนะ ซึ่งอันซ้ายมือเนี่ยคือสเกลที่เพี้ยน อันขวามือคือสเกลที่ถูกต้องนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นข้างๆเห็นไหมครับ อ่า มันจะไม่เท่ากันในสำหรับอันซ้าย เห็นไหมตรงนี้มันจะหนากว่า แต่ด้านข้างมันจะแคบกว่า นี่คือที่มาของสเกลเพี้ยน ส่วนด้านขวามือนะครับ เห็นไหมครับ ขอบมันจะเท่ากัน อ่า ทั้ง สี่ ด้านเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ปัญหาสเกลเพี้ยนกันต่อเลยนะครับ วิธีการในการแก้ปัญหาสเกลเพี้ยนนะครับ อย่างแรกให้เราเลือก Object ก่อนครับ จากนั้นเรากด N เพื่อดูสเกลก่อนนะครับ ตอนนี้สเกลมันเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ทุกแกนก็คือ x y z อย่างนี้คือสเกลยังไม่เพี้ยนนะครับ แต่ทันทีที่พี่โนขยายมัน อ่ะ พี่โนจะกด S scale อ่ะ แล้วก็กด Y เพื่อสเกลไปตามแกน Y แบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแกน Y เนี่ยมีการเปลี่ยนค่าจาก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไปเป็นลบสาม แต่แกน x กับ z ยังเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิม ฉะนั้นสเกลมันจะเพี้ยนอยู่ที่แกน y นะครับ ทีนี้นะครับวิธีแก้ไขสเกลเพี้ยนนะครับ เราต้องทำให้มันรีเซ็ตมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หลังจากที่เราทำการขยายมัน ก็ให้เราเลือก Object ที่ต้องการ แล้วก็มาที่ Object นะครับ แล้วมาที่ Apply แล้วก็เลือก Scale จึ๊ก จะเห็นได้ว่ามันรีเซ็ตเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วนะครับ ทีนี้พี่โนจะลอง Inset Face ให้ดูนะครับนะว่าหายเพี้ยนแล้วหรือยังนะครับ ลองดูนะปึ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยสเกลมันก็จะไม่เพี้ยนนะครับ เพราะด้านซ้ายขวาบนล่างมันมีขอบเท่ากันนะครับ หากคุณมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์สอบถามพี่โนใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่สาระโนโอเคสาระดีๆสั้นกระชับเข้าใจง่าย สวัสดีครับ